ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแม่ค้าทุเรียนเจ้าดังของไทยยังโดนออนไลน์หลอกสูญเสียนับล้านบาทนะ <laughs> จะบอกให้แม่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 ค้าทุทุทุเรียนเจ้าเจ้าดังดังดัง
เขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่
ทุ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 ออนไลน์หลอกหลอกหลอกจากปากคำของพี่นิดแม่ค้าทุเรียนเจ้าดังของอตกที่คนทั่วไทยรู้จักและคอทุเรียนทั่วโลกคุ้นเคยเปิดเผยว่าหลังจากเปิดขายทุเรียนแบบออนไลน์ให้ลูกค้าสั่งจองมาได้พักใหญ่ปรากฏว่าขายดีและมียอดขายมากกว่าหน้าร้านแต่ตอนหลังมิจฉาชีพเข้ามาปลอมเพจของเธอ
ทุเรียนเป็นพิษจากโลกออนไลน์มันเป็นยังไงครับ
ช่วงเนี้ยกระแสออนไลน์มาแรง เมื่อก่อนลูกค้าจะไปซื้อทุเรียนพี่นิดเนี่ยจะต้องไปหน้าร้านไปต้องไปรอคิว เพราะว่าทุเรียนของพี่นิดเนี่ยเกิดต้องสั่งจองก่อน บางคนอยากได้ด่วนรอหน้าร้านไม่สะดวกพี่นิดก็เลยจัดออนไลน์ส่งตามบ้าน ให้ลูกชายทำทำไปทำมาเขาเรียกว่าออนไลน์ปลอม เป็นเพจพี่นิดอะเป็นเพจปลอม ของพี่นิดอะมันน้องนิดระยองใช่ไหมแต่ที่นี่อะเพจอะมันคล้ายเลยอะมัน คือของของพี่นิดมันเป็นน้องนิดระยองเนี่ยมันก็มันก็จะพี่นิดมั่ง นิดมั่งระยองมั่งอะไรมันก็ห่อยไปหมดเลยเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแอบอ้างแล้วก็แฮ็กข้อมูลไปว่าข้อมูลลูกค้าเก่าเรา มีใครบ้างใครบ้างอย่างเงี้ยพี่นิดไม่รู้หรอกว่ามันทำได้ยังไง
ต้องสูญเสียเงินนับล้านบาท
แต่มาช่วงหลังเนี่ยพอมารู้เขาเนี่ยอ๋อว่าทำไมลูกค้าเราเนี่ยโทรมาหาเราบ่อย เราก็บอกว่า ทำไมทำไมทำไมลูกค้าถึงสั่งเพจนี้ล่ะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็เขาเขาบอกว่าเขาเป็นตัวพี่นิดเองเลยแล้วก็ใช้เพจนี้เลยเขามีภาพยืนยันหมดเลยว่าเป็นร้านพี่นิดจริงๆเขาก็เลยสั่งแต่พอสั่งแล้วเนี่ยมันไม่ได้ของเดือนสองเดือนแต่แต่เงินน่ะโอนแล้ว
ถูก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 หลอกหลอกหลอกเรื่องเรื่องธรรมดาสรุปได้ดังนี้ดังนี้ว่าขายทุเรียนออนไลน์เร็วแต่มั่วหากนั่งขายหน้าร้านชัวร์แต่ช้าขอรับทุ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 เรียนเรียนจริงมีทุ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 เรียนปลอมมี
ดีอกดีใจที่ได้ไปเมืองระยองทุกสิ่งยังน่ามองโอระยองของฉัน คนพูดเสียงเหนือเออดังที่รู้กันแต่ติดใจคำว่าหินั้นหิยาวหิสั้นมันมายังไง
ข่าวดีๆกับพี่คำรณคนดีมีอยู่ทั่วไทยหากคนจันไรก็มีอยู่คู่กับเมืองแม่ค้าทุเรียนคนดังยังโดนหลอกเลยนะ <laughs> จะบอกให้
อกดีใจที่ได้ไปเมืองระยองทุกสิ่งยังน่ามองโอระยอง